การเดินทาง ยังมีจุดหมาย ชีวิตของเราก็ควรจะมีเป้าหมาย บางสิ่ง ถือไว้มันก็หนัก แบกไว้มันก็เหนื่อย สู้ปล่อยแล้วก็วางเอาไว้ จะได้ไม่หนัก จะได้ไม่เหนื่อย เวลาไม่ได้เดินผ่านไปเปล่าๆ แต่มันยังได้ฝากเรื่องราว ไว้ในใจเราอีกตั้งมากมาย บนเส้นทางอันคดเคี้ยวที่ผู้คนหลั่งไหลกันมาเพื่อสัมผัสความงามและมนต์เสน่ห์ของเมืองนักสู้แห่งขุนเขา ปัว เวียงวรนคร เมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่เรียบง่าย หลายคนคงนึกถึงวิวภูเขาที่สวย เมืองเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติ และการท่องเที่ยวแบบสโลไลฟ์ มองไปทางไหนก็จะมีแต่ความสวยงามของธรรมชาติ All Story VAR จึงอยากจะมาแนะนำคาเฟ่และร้านสำหรับนั่ง hang out นั่งชิลๆจิบกาแฟ เครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมกับทอดสายตาชมวิวทิวทัศน์ของเมืองปัวมาแนะนำให้รู้จัก ร้านแรกที่จะมาแนะนำ โคโค่วาเล่คาเฟ่ กับคอนเซปต์คาเฟ่โกโก้ที่เดียวในน่าน โคโค่วาเล่คาเฟ่ตั้งอยู่ในตัวเมืองปัว เป็นส่วนหนึ่งของโคโค่วาเล่รีสอร์ท ในส่วนของตัวร้านจะเป็นห้องกระจกตกแต่งแบบเรียบง่าย โดยแบ่งเป็นโซนห้องแอร์และ outdoor และยังมีชั้น 2 เป็นลานเปิดโล่ง เป็นแบบลานระเบียงชมวิวทิวทัศน์ ที่สามารถมองเห็นวิวของตัวเมืองปัวและธรรมชาติโดยรอบ โคโค่วาเล่คาเฟ่จะเน้นเมนูเครื่องดื่มและเบเกอรี่ต่างๆ ที่มีส่วนผสมของโกโก้ เพราะเป็นผลผลิตจากไร่โกโก้ที่ปลูกเอง จึงมั่นใจได้ว่าเป็นโกโก้แท้ 100% ขนมหวานไม่ว่าจะเป็นเค้กช็อกโกแลตลาวาเยิ้ม โกโก้ฟองดู บราวนี่เนื้อแน่นรสเข้ม และช็อกโกแลตบาร์ที่มีความเข้มข้นให้เราได้สัมผัสรสช็อกโกแลตแท้แบบเต็มคำ อยากดื่มโกโก้หรือทานของหวานที่มีส่วนผสมของโกโก้ให้เข้าถึงรสชาติของความเป็นโกโก้แท้ 100% ต้องไม่พลาดแวะมาที่โคโค่วาเล่คาเฟ่ ลำดับต่อมาที่อยากจะแนะนำ ลำดวนผ้าทอ กาแฟบ้านไทลื้อ ร้านกาแฟบ้านไทลื้อ หรือร้านลำดวนผ้าทอ ตั้งอยู่ที่ตำบลศิลาแลง อำเภอปัว เป็นร้านกาแฟของร้านลำดวนผ้าทอ ร้านขายของที่ระลึก ขายผ้าพื้นบ้าน ผ้าทอไทลื้อ ผ้าทอน้ำไหลลายโบราณ ร้านกาแฟบ้านไทลื้อเป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครๆก็อยากมา เพราะทำเลที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นวิวภูเขา ยิ่งในช่วงหน้าฝนจะเห็นท้องทุ่งนาสีเขียวขจีกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา การตกแต่งร้านเป็นสไตล์แบบชาวบ้าน มีสะพานไม้ไผ่ทอดยาว และสะพานไม้ที่เชื่อมต่อกระท่อมไว้ทุกหลัง ให้เดินถ่ายรูปได้อย่างจุใจ ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีวิวให้ถ่ายภาพแตกต่างกันออกไป แถมยังได้เห็นผ้าทอไทลื้อหลากสีสันที่ประดับตกแต่งไว้ด้วย ที่นี่ยังมีซุ้มให้นั่งชิลๆกระจายอยู่ทั่วบริเวณร้าน สามารถแวะนั่งเล่น นั่งพักจิบกาแฟเย็นๆ ชมวิว ปล่อยความคิดให้ไหลไปตามกระแสของธรรมชาติได้แบบเต็มอิ่ม หากใครอยากมาสัมผัสประสบการณ์ นั่งจิบกาแฟไปพร้อมกับนั่งชมวิวท้องทุ่ง และภูเขาอันสวยงาม บรรยากาศอันเงียบสงบ ก็สามารถเดินทางมาได้ที่ร้านกาแฟบ้านไทลื้อแห่งนี้ ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ ใครมาต้องได้ลิ้มลองเมนูเห็ด เดินทางมาถึงตัวอำเภอปัว หากไม่ได้แวะมาลิ้มลองรสชาติเมนูเห็ดที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำก็ถือว่าพลาด ที่นี่เปิดเป็นร้านอาหารและที่พักตั้งอยู่บนเนินเขาของหมู่บ้านหัวน้ำ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 10 นาทีจากตัวอำเภอปัว ใช้เส้นทางเดียวกันกับที่มาร้านกาแฟบ้านไทลื้อ ที่นี่เป็นร้านอาหารที่มีวิวสวยปังแบบพาโนรามา ตั้งอยู่เนินสูง แถมอากาศก็ดี รายล้อมไปด้วยต้นไม้และกอไผ่ ตัวร้านเป็นเรือนไม้ หันหน้าไปทางวิวทุ่งนา เป็นแบบโอเพนแอร์ ซึ่งจะมีที่นั่งให้เลือกหลากหลายโซน แล้วก็ยังมีบาร์ริมระเบียงให้นั่งชมวิวได้แบบเต็มอิ่ม เมนูเด็ดสุดบอกเลยว่าใครมาเป็นต้องสั่งก็คือพิซซ่าเห็ด เพราะที่นี่เก็บเห็ดสดๆจากฟาร์มที่ปลูกเห็ดเอง มีถึง 3 สายพันธุ์ อย่างเห็ดภูฐานดำ เห็ดหูหนู เห็ดนางฟ้า นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูเห็ดอื่นๆให้เลือกทานอีกมากมาย เช่น เห็ดหอมอบชีส ยำเห็ดสามสหาย เห็ดหอมอบวุ้นเส้น และยังมีเมนูอาหารเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนู ให้นั่งทานอาหารอร่อยๆ ชมวิวทุ่งนาและภูเขาแบบฟินๆ แล้วก็ยังมีมุมชิลๆ ให้คุณนั่งพักทอดสายตาแบบเพลินๆ รับรอง feel good 29 Healing Space คาเฟ่สไตล์มินิมอล จิ๋วแต่แจ๋ว 29 Healing Space ตั้งอยู่ในอำเภอปัว อยู่ระหว่างเส้นทางจากวัดพระธาตุเวียงสกัด ที่จะไปวัดภูเก็ต ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่มีความเรียบง่าย ตั้งอยู่บนเนินเขา มีห้องพักให้บริการด้วย ตัวร้านมีพื้นที่ลานกว้าง เห็นวิวได้แบบ 180 องศา มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆมากมาย และถ้านั่งภายในร้านก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปที่เผยให้เห็นวิวภูเขาและท้องฟ้าที่ถ่ายออกมาก็จะเก๋ไก๋ไปอีกแบบ เป็นร้านที่มีเอกลักษณ์ดูเรียบง่ายและสงบ เมนูเครื่องดื่มที่นี่ก็จะมีทั้งร้อนและเย็น เมนูเค้กอร่อยทั้งเค้กมะพร้าว ชีสเค้ก เค้กส้ม และเค้กช็อกโกแลต เป็นสูตรของทางร้านทำเองที่นี่ จิ๋วและแจ๋วจริงๆครับ ขอบอก แพรว ผ้าฝ้าย ขนมจีนห้อยขา ช้างเผือกในป่า แพรวผ้าฝ้าย ตั้งอยู่ในตำบลศิลาแลง ไปเส้นทางเดียวกันกับที่จะไปวัดเฮีย ที่นี่นับเป็นช้างเผือกในป่า โดยสถานที่ตั้งไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปตลอดเวลา ด้วยผลงานคุณภาพการออกแบบ การตัดเย็บ ตลอดจนการทอที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นการประยุกต์ผ้าทอพื้นเมืองให้เข้ากับยุคสมัยได้ดี เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชน แพรวผ้าฝ้าย ขนมจีนห้อยขา จะขายขนมจีนในแบบบุฟเฟ่ต์ราคาคนละ 89 บาท มีสีน้ำแกง คือแกงเขียวหวานไก่ น้ำเงี้ยว น้ำยาป่า และแกงไตปลา พร้อมผักสดๆ ผลไม้ ขนมหวาน เลือกทานได้ตามใจชอบ หันหน้าออกไปให้เห็นวิว ทานไป นั่งมองวิวไป แกว่งเท้าไปมา ชิมขนมจีนรสอร่อย แหม เพลินซะไม่มีครับ อันเดรสบาร์ ร้านกาแฟใต้ดิน อันเดรสบาร์ ใช้เวลาเดินทางจากอำเภอปัวประมาณ 10 นาที อยู่ติดถนนใหญ่เส้น 101 ที่จะไปทุ่งช้าง อยู่หน้ารีสอร์ทภูคาเมาน์เทนวิว ที่นี่เป็นทั้งร้านอาหารและคาเฟ่ แถมยังเป็นที่นั่งชมวิวในยามค่ำคืน วิวระดับล้านท่ามกลางขุนเขา ตัวร้านโดดเด่นมีสไตล์ ซึ่งตัวร้านจะซ่อนอยู่ใต้ดินของลานด้านบน ส่วนลานด้านบนนั้นก็จะเปิดตอนเย็นๆ ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบ พร้อมกับวิวสวยๆ ที่นี่นอกจากวิวที่สวยงาม ก็ยังมีเมนูอาหารหลากหลายสไตล์ให้เลือก มาที่นี่จะได้ครบทั้งคาเฟ่ ร้านอาหาร เครื่องดื่ม และจุดชมวิวที่สวยงามไม่แพ้ใคร ม่อนสกาดคาเฟ่ คาเฟ่บนดอย ที่เล็กแต่ปังมาก ม่อนสกาดคาเฟ่ตั้งอยู่บนดอยสกาดเลยสกาดกม.8 ขึ้นไป ก่อนถึงหมู่บ้านร้านจะตั้งอยู่ตรงมุมโค้งพอดี ม่อนสกาดคาเฟ่เป็นคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ภายในบริเวณม่อนสกาดฟาร์มสเตย์ ที่มาพร้อมกับวิวสุดอลังการของภูเขาล้อมรอบ ที่นี่มีกาแฟให้เลือกหลากหลาย ทั้งกาแฟแบบมอคค่าพอตและเครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซ่ หรือใครเป็นสายดริปที่ร้านก็ยังมีกาแฟดริปให้ทุกท่านปรุงแต่งเองได้ตามสไตล์ของตัวเอง ที่นี่มีดีตรงที่วิวสวยมาก นั่งตรงไหนคุณก็จะได้เห็นวิวภูเขาที่ทอดยาวสวยงาม ให้คุณนั่งจิบกาแฟ เครื่องดื่มเมนูสุดโปรด พร้อมปลดปล่อยอารมณ์ให้ไหลไปกับสายลมและความสวยงามของยอดดอยที่สลับทับซ้อนกันไปมา ม่อนสกาด ถึงจะเป็นร้านกาแฟเล็กๆ แต่วิวที่ได้ไม่เล็กอย่างที่คิดแน่นอน ที่ปัวยังมีคาเฟ่หลากหลายสไตล์ให้ได้เลือกสรรตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่มาเยือนมาเที่ยวณที่เมืองแห่งนี้ ปัว เวียงวรนคร